สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้มันกันอีกแล้วค่ะ ทนายตั้มแจ้งข้อหาเพิ่มให้คุณอัจฉริยะและทนายเดชาอีกนะคะ ในข้อหาหลายข้อหาเลยค่ะที่แน่ๆ สร้างเฟซปลอมนะคะ เพื่อมากล่าวหาใส่ร้ายแอดมินของคุณทนายตั้มนะคะ หาว่าเขาโพสต์นะคะขึ้นมาก่อนแล้วตัวเองค่อยเอามาแจ้งแต่เวลาของตัวเองนะคะโพสต์ก่อนของแอดมินทนายตั้มอีก อ้าว เป็นยังไงนะคะ จัดโบนัสให้ทนายเดชาอีก ทนายตั้มบอกว่ารอรับของขวัญได้เลยสมกับที่คุณด่าผมมาสองปีแล้ว ของขวัญอะไร รอตอนต่อไป และไปฟังทนายตั้มพูดกันเลยนะคะ ว่าจัดคดีอะไรให้ใครอีกบ้างค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เศร้าผมมาทำอะไร นะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนด้วย นะครับกดให้แล้วนะคะทนายตั้มคุณออนุช มาจากกกอกมาจากกกอกมาแล้วมาแล้วอ่า คืองี้นะครับ มาเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประเด็นทนายเดชา นะครับที่ออกมาพูดเป็นข้อข้อไทม์ไลน์ของเขานะครับแล้วผมจะให้รู้ว่าเขา พูดไม่ตรงยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะออกจากหน้าตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปย้อนดูของเขาซิว่า โพสอะไรนะครับที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงแล้ววันนี้ผมมาแจ้งความใครเรื่องอะไร นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าเฟซคนนี้ก่อน นะครับโปรโมทให้เพื่อนด้วยนะครับเศรษฐเดชสุภานี่ผมกำลังเข้าเข้าโพสเขานะครับแล้วก็เราก็จะไปดูนะครับข้อความของทนายเดชาเนี่ยมาโพสต์ว่ายังไงแล้วมันไม่ไม่จริงยังไง ยังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูก่อนนะครับอ่านี่จากทนายคลายทุกข์นะครับ ทนายคลายทุกข์นะ เขาแถลงการนะครับจากทนายคลายทุกข์เป็นข้อข้อ นะครับเป็นข้อข้อนะเอาข้อแรกเอาหลุดอีกแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมมีมีแค่สองมืออ่า เดชาเนี่ยนะครับนายเดชาเนี่ยเขาบอกว่านะครับแถลงการเนี่ยนะครับต้นตอข่าวเท็จ นะ ว่า อัจฉริยะเนี่ยนะครับโพสต์ข่าวเท็จเพราะว่าโยนความผิดกลับมานะครับ นะเขาบอกว่าอย่างแรกเลยนะครับแอดมินกลุ่ม เอฟ ซี ข้อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนผมใช่แล้วเขารักผมนะครับกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานธนาชนน่ะอันนี้ถูกนะครับเขาบอกว่ามีการโพสต์ข้อความว่าคดีที่ปาจีนพิพากษาจำสามเดือนไม่รอทนายตั้มกำลังทำเรื่องประกันตัวสู้ต่อในชั้นฎีกาข้อหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้รู้กันที่โรงพักสภ.พระประแดงว่าเรื่องที่นายอัจฉริยะมาแจ้งความเมื่อวานนะครับ มัน เป็นความเท็จยังไงนะครับแล้วมีการอ้างไปถึงกลุ่มทีมงานทนายประชาชนนะครับผมบอกใบ้ไว้เล็กๆนิดๆก่อนก็ได้นะครับเขาเอาเฟซปลอมมาแจ้งคนจริงนะครับเดี๋ยวก็ดูว่าใครเป็นคนสร้างเรื่องนะครับสร้างเรื่องมาเพื่อที่จะกลบความน่าอับอายของตัวเองความผิดพลาดของตัวเองนะครับอ่ะข้อหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปกันนะทีนี้เขาเขาเขามาบอกไทม์ไลน์ต่อมาครับว่าเพื่อนสนิทของทนายสิทธาโพสต์ข้อความว่าได้ข่าวมาว่าเกมแล้วเพื่อนแล้วเหรอเพื่อนน่าสงสารจังไม่ได้สงสารมึงนะอ่ะทุกคนจำข้อความนี้ไว้นะครับเขาบอกว่าข้อสองนะหลังจากที่กลุ่ม เอฟ ซี โพสต์นะครับนายเศษเพื่อนของผมเนี่ยได้โพสต์ว่าได้ข่าวมาว่าเกมแล้วเหรอเพื่อนน่าสงสารจังไม่ได้สงสารมึงนี่คือข้อสองของเขานะครับนี่คือข้อสองเขานะครับแล้วไทม์ไลน์ของเขามาเนี่ยก็มาบอกต่อว่าอัจฉริยะถึงมาโพสต์ต่อเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นการโกหกยังไงไม่เป็นความจริงยังไงนะครับเขาบอกว่านายเศษโพสต์เขาไม่ได้พูดชื่อนายเศษแต่ข้อความนี้คือนายเศษเป็นคนโพสต์โพสต์นะครับอัจฉริยะโพสต์เรื่องผมเนี่ยไปเอ่อติดคุกเนี่ยตอนกี่โมงครับถ้าเคยจำได้สิบโมงเท่าไหร่สิบโมงนิดๆอ่ะเฟรมเอาเอาเอกสารมาดูเลยอ่ะเอกสารมานะครับเราจะไล่ไทม์ไลน์กันแบบเราจะมามาไล่ไทม์ไลน์เอานะครับว่าใครตอนไหนยังไงนะแล้วมาดูว่าไทม์ไลน์ของนายเดชาที่พูดออกมาเนี่ยนะครับมันจริงหรือลวงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับอ่านี่อ่ะทุกคนดูนะครับเดี๋ยวเราจะได้อีกหนึ่งคดีด้วยวันนี้นะครับอันนี้คือชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมโพสต์วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เวลา สิบจุดสามสอง นะครับ สิบจุดสามสอง เสร็จแล้วทนายคลายทุกข์ก็โพสต์ต่อทันทีนะครับในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับทนายคลายทุกข์นะครับโพสต์โพสต์เสร็จมีไลฟ์สดต่อพอมีไลฟ์สดสดต่อมีต่ออีกหนึ่งโพสต์เป็นทั้งหมดสามโพสต์นะครับทุกอย่างเนี่ยนะครับก่อนเวลาเที่ยงมีโพสต์สุดท้ายของทนายคลายทุกข์เนี่ยแหละนะครับที่อาจจะหลังเที่ยงนะครับแล้วมาดูในเศษเดชสุภาโพสต์ถึงผมกันอ่ะทุกคนเราค่อยๆดูกันนะครับนายเศษเดชสุภาโพสต์ตอนไหนพอที่จะเห็นไหมกี่โมงครับนายเศษเดชสุภาเนี่ยนะครับโพสต์ว่าได้ข่าวว่าเกมเหรอเพื่อนน่าสงสารจังไม่ได้สงสารมึงนะเขาโพสต์ตอนเที่ยงยี่สิบนะครับไม่ได้เป็นอย่างที่ยังไม่เห็นเหรออ่าดีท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 ีน่าจะเห็นแล้วนะ อ่าเห็นแล้วนะมีคนตอบแล้วนะครับเที่ยงยี่สิบ นะครับเที่ยงยี่สิบเนี่ย นายเศรษฐ์เดชสุภาโพสต์โพสต์ว่าได้ข่าวว่าเกมเหลือเพื่อนน่าสงสารจังไม่ได้สงสารมึงนะ เหตุที่เขาโพสต์อย่างนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่า นายเศรษฐ์เนี่ยได้โทรมาหาผมก่อนที่เขาจะโพสต์ แล้วก็บอกว่าเนี่ยอัจฉริยะโพสต์แบบนี้ นะ อัจฉริยะโพสต์แบบนี้ เรื่องจริงเป็นยังไงผมก็บอกว่าใจเย็นก่อนไม่ได้ไปเป็นจริงอย่างที่นายอัจฉริยะ หรือเดชา ได้มีการโพสต์ตอนนี้อยู่ที่สำนักงานกำลังเก็บหลักฐานอยู่มึงอย่าตกตากไปรับรอง มีเฮแน่นอนปล่อยมันโพสต์มาเป็นหลายอันก่อนนะครับ ด้วยความที่นายเศรษฐ์เนี่ยมันรู้แล้วมันอดขำไว้ไม่ได้ นะครับว่า ไอ้พวกนี้นี่มึงมึงโพสต์ขับไปนะครับว่า ได้ข่าวว่าเกมเหรอเพื่อนน่าสงสารจังแต่ไม่ได้สงสารมึงนะก็คือสงสารคนที่โพสต์ข่าวปลอมนี่เองแต่เป็นการโพสต์ตอนเที่ยงยี่สิบนาทีนะครับฉะนั้นเนี่ยเดชาเชื่อถือได้ไหมครับในการให้ไทม์ไลน์แบบนี้มานะครับนายเศรษฐ์ได้เข้าไปใน Facebook นะครับทนายคลายทุกข์แล้วก็ไปบอกว่าเขาโพสต์ตอนไหนตอนกี่โมงกี่โมงนะครับ แล้วเดชาตอบไหมครับไม่ตอบเลยนะครับก็ทำมึนต่อไปนะครับ นี่แหละครับนะ นะนี่แหละครับที่เดชานะครับที่จะต้องสมควรที่จะโดนไม่ต้องมาทำเป็นขอโทษนะครับความผิดเกิดและสำเร็จแล้วนะครับคุณโดนทั้งคดีอาญา มารยาททนายความ เผลอๆจะแถมเรื่องละเมิดอำนาจศาลด้วย นะครับ รับรองเลยเดี๋ยวจัดเต็ม จัดเต็มนะครับ ทนายเดชานะสำนึกตอนนี้ไม่ทันซะแล้ว นะครับเพราะว่าผมไม่คิดว่าคนอย่างคุณเนี่ยมามาพูดว่า สำนึกแล้วจะสำนึกจริงๆนะเพราะว่าด่าผมอยู่ทุกวัน นะผมไม่เชื่อ นะครับ ทีนี้ วันนี้เนี่ยที่จะต้องเรียกทุกคนมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับมาดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปที่ไหน ผมนัดแอดอาคมคนที่ไหนชยะไลฟ์สดเมื่อวานแล้วก็บอกว่าแอดอาคมเนี่ยปล่อยข่าวปลอม นะครับ วันนี้เรามีหลักฐานทุกอย่างระหว่างเฟซจริง ของ อาคมคงทองซึ่งเป็นแอดมิน เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนนะครับกับเฟซปลอมที่นายชยะเนี่ยมาหลอกทุกคนว่าเป็นเฟซของแอดอาคม นะครับเรามีหลักฐานครบหมด ทุกอย่างนะครับเรียกได้ว่าโดนอีกหนึ่งคดี นะ คดีอะไรครับ อย่างแรกเลยหมิ่นประมาทแอดอาคมนะครับไปกล่าวหาเขา นะครับแล้วยังเอา หลักฐานเท็จยื่นต่อพนักงานสอบสวน นะครับเดี๋ยวเราจะมีแยกความแตกต่างให้ทุกคนได้เห็นเลยระหว่างเฟซจริงกับเฟซปลอมที่เขาเอามาอ้าง นะครับและมีการไลฟ์สดนะครับการไลฟ์สดเนี่ยนะครับเดี๋ยวแอดอาคมเนี่ยจะไปแจ้งความเรื่องพรบคอมนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จอีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งคดีนะครับ และที่สำคัญที่สุด นะครับเมื่อวานเขามีการแจ้งความ นะ มีการแจ้งความก็เป็นการแจ้งความเท็จ เพื่อกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นเนี่ย รับโทษทางอาญา นะครับ โอ้โห โดนไปกี่ดอกแล้วเนี่ย นะแค่แค่หนึ่งเรื่องที่เขาทำนะครับ มันสามารถที่จะบานไปได้ทั่วไปหมดเลย นะครับเฉกเช่นเดียวอัจฉริยะจำได้หรือเปล่านะครับคดีของนายเศรษฐ์เดชสุภาเมื่อกี้ นะครับซึ่งชื่อเล่นว่ากบ นะครับมีการไป เอาข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของเขาออกมานะแล้วปรากฏว่าต้องการตอนนั้นเป็นข่าวนะครับต้องการที่จะกลบแผลเน่าของตัวเองมีการไปทำบันทึกประจำวันย้อนหลังปลอมนะครับแล้วตอนนี้ตำรวจนะครับเรียกมาแล้วกำลังจะส่งตัวให้อัยการเพื่อฟ้องศาลอาญาทุจริตแล้ว นะครับตอนนั้นนายเศรษฐ์เดชสุภาแจ้งความไปทั้งหมด สามข้อหาใหญ่ๆ สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับ เอ่อเรื่องพรบทะเบียนราษฎร์ที่ไปเอา ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของแฟนเข้ามานะครับ ไอ้ตอนนั้นใครนะที่เราไปแจ้งความข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของของรักก่อนใช่ไหมอ่าของรักนะครับสองอันนะครับแล้วก็แจ้งความไปด้วยเรื่องปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม นะครับก็ทราบมาว่าใกล้ที่จะต้องขึ้นศาลอาญาทุจริตแล้ว นะครับนะ นี่แหละครับก็บอกแล้วว่าเวลา อาชญากรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะบอกให้เนี่ยเนี่ยทุกคดีเลยนะครับมันมักจะทิ้งร่องรอยแล้วก็ทำความผิดไปเรื่อยๆ นะครับเราก็ค่อยๆไล่เก็บไล่เก็บไล่เก็บทุกอันนะครับ เอฟ ซี ลุงพลดูอย่างเป็นเรื่องสนุกสนานไม่ต้องมาเครียดตามผมนะครับ นะลุงพลก็นั่งดูแล้วก็ขำไปได้เลยครับ นะครับอันนี้เป็นช่วงเวลาเดี๋ยวที่ผมจะจัดการนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้เองตอนนี้มีคนดู หนึ่งหมื่น คนแล้วนะครับที่ทนายมันไปฟ้องดำเนินคดีลุงพลอะไรไม่ต้องไปกังวลนะครับทุกอย่างแก้ได้ นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆจัดการทำไปเรื่อยๆนะครับไอ้คดีที่ผมดำเนินคดีเขาไว้นะครับบางอันเนี่ยเขาขอเลื่อนขอเลื่อนขอเลื่อนนะแต่ว่าท้ายสุดเดี๋ยวมันก็ต้องถึงวัน นะครับคนเรามันจะหนีความจริงอะไรไปไม่พ้นหรอกครับ นะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็ต้องถึงเวลาที่เลื่อนไม่ได้แล้ว นะครับแล้วส่วนทนายเดชาก็เตรียมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ในหลายๆคดี นะในหลายๆคดีที่ เอ่อด่าผมไว้ หลายๆปี นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีผมจะมีของขวัญชิ้นใหญ่นะครับเก็บไว้ให้ทนายเดชาอยู่ ของขวัญชิ้นนี้ผมยังไม่เปิดตอนนี้ผมรอจังหวะอยู่ นะครับแต่รับรองว่า ทนายเดชาสนุกแน่นอน นะครับให้สมกับที่ว่า พูดถึงผมมาสองปีเต็มๆนะ ผมเตรียมของขวัญก้อนใหญ่ไปแล้วนะครับและเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มๆผมก็จะจัดเตรียมไว้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นให้ทุกคนสบายใจได้ นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอแอดอาคมกัน จะอยู่กับผมจนถึง ตอนเจอแอดอาคมเลยไหมอยากเห็นหน้าเขาไหมครับ อ้าวใครอยากจะอยู่ถึงนะครับบอกมานะเหลือกี่นาทีถึง อีกเก้านาทีผมก็จะถึงที่สภ.แล้วนะครับอาโทรตามพี่เขาว่าถึงไหนแล้ว แต่ว่าไม่ทันครับ ของผมมีทีมดูดอยู่นะครับ ดูดเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ไปโรงพักไหนคะให้ผมพักบ้างเลยครับวันนี้สองโรงพักแล้วนะ ให้ให้ให้หยุดบ้างเถอะพรุ่งนี้มีกิจกรรมครับมีเดี๋ยววันผมทำอะไรผมยังอ๋อพรุ่งนี้ไปไปวัดนะครับไปกับไปกับเอ่อพี่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับ ไปทำบุญนะตอนเย็น นะครับ คุณสวัสดีบอกรักทนายตั้มโอ้ขอบคุณมากนะครับ จัดให้บูมน้อยร้อยเอ็ดหน่อยสิ <laughs> รอดูความสำเร็จทุกคดีขอบคุณนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับในการทำคดีทุกเรื่องบางเรื่องเนี่ยผมก็ยังเล่าไม่ได้นะครับจนกว่าผมจะทำคดีเสร็จนะครับ นะแต่บางเรื่องถ้าเกิดว่าเล่าได้ผมก็จะมาเล่าให้ทันทีเลยนะครับ อปักธูปกับหัวทำตาเห็นจริงๆมันบ้าอะไรมันก็ไม่รู้นะครับ ไม่ต้องปานีจ้า พระประแดงเหรอใช่แล้วครับวันนี้อยู่ที่ สถานีตำรวจภูธร พระประแดง เดี๋ยว ผมรอเขามาก่อนนะครับ นี่จอดตรงนี้ได้ เดี๋ยวมีให้เรื่อยๆครับมีให้เรื่อยๆนะครับบอกว่าลุงพลดูอย่างบันเทิงไปนะครับตอนนี้ ถ้าเกิดผมพูดใส่แมสอย่างนี้ได้ยินชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็คนดู หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คน นะครับ